ตอนนี้มาถึงเรื่องของเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มครับ
ถึงเวลาดื่มแล้ว
ถามถามคุณปั้นก่อนเลยว่าแบบปกติที่ที่
ครับผม
Attitude เนี่ย
ฮะ
มีเครื่องดื่มอะไรบริการสำหรับแขกบ้าง
โอเค นอกจากค็อกเทลที่เรามีให้เลือกนะครับ เราก็มีไวน์ด้วยไวน์แชมเปญเบียร์สดนะครับ
ครับ อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็ signature ต่างๆที่เป็นค็อกเทลที่เราสรรหามา
อืม
อืม
ครับผม
ซึ่งผมเห็นในในใน list เมนูเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายนะ
หลากหลายครับ
ใช่
เออ
ผม
เยอะมากเลย เราก็
อืม
จะมีชื่อที่แปลกไม่เหมือนชาวบ้านนะ
อ่า
น่าสนใจ
น่าสนใจ
สนุกสนุก
จะดราม่ามากครับ
อืม
อย่างเช่น Messy the Mind อะไรเงี้ย
อ่า
Loverholic
ใช่
Rehab
Rehab
อืม
เอ่อ Paparazzi in Blue
คือออกจาก Rehab มาเราต้องกินอะไรเงี้ย
ใช่ มีมี Overdose ด้วยนะ
Shame Shameless
อ่า overdose
Shamelessly Martini
อืม
เอออะไรเงี้ยครับผม
อืม
เอ็กซ์ วาย Chromosome คือเป็นอะไรที่น่าสนใจทุกอย่าง
อ่าฮะ
ครับ
แต่วันนี้เราจะมาดูค็อกเทลทำจากแม่โขงไทยรัม
ไทยรัม The
ใช่
สปิริต
Spirit of Thailand
ไทยรัม
อืมใช่แล้ว
ของเรานั่นเองครับคุณป้าจะทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
ทำเอง
ทำเองเลยทำ
ทำทุกอย่าง
เลยเหรอฮะ
ทุกอย่างครับทำทุก
เลยใช่ไหม
ทำทำทุกอย่างเลย
อย่าง ทำทุกอย่างครับผมตั้งแต่อาหาร
หลายอย่างห้าบาทครับคนนี้ครับ
ใช่ครับทำทำทำได้ทุกอย่าง
เออ แล้วคือคือแล้วแล้วแล้วเอ่อต้องถามก่อนว่าปกติแล้ว คืออย่างอย่างอย่าง ทำอาหารเนี่ยคนอาจจะเข้าถึงมากกว่านะเวลา
อืม
อืม
ทำทำกับข้าวทำอะไรเงี้ย
เพราะเราต้องโตมากับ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 อาหารกับ
ใช่
ใช
การอยู่ในครั่วกับที่บ้านอะไรเงี้ยแต่การที่มาอยู่ในบาร์เนี่ยไม่ใช่มีทุกคนที่มามีบาร์
อ่า เออ
ใช่
ที่บ้าน
นะ
มามาดูของค็อกเทลวันนี้ดีกว่านะครับว่าคุณบ้านจะทำค็อกเทลทำวันนี้กี่ตัวเอ่ย
วันนี้ทำให้ชิมสองตัวครับผมทั้ง
อืม
ครับผม
สองตัวเราก็ใช้แม่โขง
อ่
อืม
นะครับ
า
โอเค
ตัวแรกเนี่ยก็ชื่อก็อย่างที่บอกว่าชื่อเราก็ค่อนข้างสนุกอันนี้ก็จะเป็น
อืม
no money no honey
โอเค
No money no honey
อืม
นี่มันค็อกเทลสำหรับผมเลยนี่
เออ
<laughs>
นะครับก็ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นแม่โขงแล้วก็น้ำผึ้ง
ครับ อ่
โอเค
นะครับอ่าก็อย่างที่ชื่อบอกว่าเป็น
าโอเค
no honey no money นะครับ
โอเค
เราก็เริ่มจากน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
นิดหน่อย และที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่โขง
แม่โขง
อ่า
ต้องบอกว่ามัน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  refresh มัน light
อืม อืม
มันทานได้ง่ายๆ
อืม
แต่มันยังแอบแบบ คือคือเป็นเป็นค็อกเทลที่มี body ไม่หนัก
ขอชิมด้วยนะจะได้รู้เรื่องเออ
เออ อธิบายไม่ถูกเลยกำลังแบบกำลังประมวลผลรสชาติออกมา อยากจะอยากจะเป็นคนมีสัมผัสที่แบบกินเสร็จปุ๊บมีมีภาพวาดออกมาอยู่บนหัว
ในการที่ใส่น้ำสับปะรดอ่ะแทนที่ใช้
เสาวเสาวรส
สับปะรดหรือสับปะรด
สับปะรด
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 เออ
เออ
อืม
น้ำที่ใช้น้ำสับปะรดมันทำให้เข้ากับเข้ากับเข้ากับไอ้แม่โขงได้ดี
อืม
แล้วก็ไม่ต้องใช้ citrus มาตัด
อือฮึ
แต่มันเหมือนเหมือนกิน lemon honey กับแม่โขงอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
ใช่ป่ะ
ใช่
เห็นไหมนี่พูดพูดพูดรู้เรื่องกว่าเยอะเลยอ่ะ
เหมือนเวลาเจ็บคอ ใช่ champion mixology ครับได้แค่นี้ครับ
อืม
อืม
แก้วแรก no money no honey
No honey
อืม
ไม่มีเงินไม่มีน้ำผึ้ง
ตามชื่อจริงๆ เออใช่
<laughs>
<laughs> เงินไม่มาหญิงไม่มี
ยังไม่มาอีกไม่มี
อะไรอย่างนั้นไม่มีใช่
เออ
แต่อร่อยมากครับอันแรกทานง่ายดื่มง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายอืม
ขอบคุณครับ อืม
สดชื่นอ่ะ
สดชื่นใช่ใช่ใช่
เออเหมาะกับอากาศร้อนๆของบ้านเรา
แล้วก็ honey แล้ว
ใช่
pineapple นี่เข้ากับแม่โขงได้ดีมาก
อ่า
นะตัวต่อไปดีกว่าเรามีอะไรไหม
ตัวต่อไปก็คล้ายๆกันมีความสดชื่นอยู่นะครับก็เป็น
ครับผม อือฮึ
Bangkok Attitude
Bangkok Attitude อื
Bangkok Attitude
ม
Attitude ทัศนคติของคนบ้านเมืองเราเนี่ยแหละ
อร่อยจริงๆเลยแบบ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ
เอ้า
อ้าว
แต่ว่ามันอร่อยอะ
อธิบายเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้มั่ง
มันคล้ายๆ fruit punch แต่ไม่สีแดงอะ
เดี๋ยวเพิ่งดิ
แต่ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยเหมือนกินแบบสมัยเด็ก
นะครับเขาก็แค่เอาคำของผมไปทำให้มันเพราะขึ้น
ๆเออ เราทำให้เรานึกถึงแบบสมัยที่เราเริ่มปาร์ตี้ hang out ใหม่ๆนะครับเวลาการกินค็อกเทลแค่นี้กึ่งๆเหมือนไหมไทยที่เรากินตอนเด็กๆอ่า
ใช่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 อ่า
อืม
แต่มันมีมันมันเป็น twist อะอารมณ์ประมาณ twist อย่างนั้นซึ่ง
เป็น twist ของไหมไทย
ก็
ซึ่งเป็นรสชาติที่รับรองว่า
อืม
คนชอบแน่นอน
ใช่ผมชอบแน่นอนเพราะว่า มันมันดื่มง่าย
อือหือ
อ่ารสชาติหวานแล้วก็แม่โขงที่เราเห็นเนี่ย
อือหือ ครับ
เมื่อกี้เขาใส่ไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เออ
เราเรารู้สึกของความร้อนนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้สึกว่ามันมีเหล้า อย่างนั้นเยอะ
เยอะมาก
ไม่แอลกอฮอล์ไม่ขึ้นมันแต่มัน
อ่าใช่
ใช่
smooth มากกับแก้วนี้ที่
ใช่มันสูใช่
จะคลีน
ที่ที่กินไปแล้วรู้สึกว่า คือถ้าเทียบแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเอ่อชอบความ fresh
อืม
ๆอืม
คืออย่างตัวแก้วเนี้ย No Money No Honey เนี่ย
ใช่อืม
มีความ fresh ความ light
ใช่
แต่ในความ light เนี่ยยังมีความรู้สึกถึงแอลกอฮอล์ถึง spice ของแม่โขงอยู่
ใช่ใช่อือฮึ
แต่ในขณะที่แก้วนี้นะครับ คือจะค่อนข้าง smooth กลม
ใช่มันกลมมากเลยครับใช่ครับ
อ่าฮะแล้วก็เวลาดื่มเข้าไปเนี่ยเหมือนเหมือนดื่มดื่มน้ำดื่มน้ำพันช์ที่ดื่มง่ายๆนะฮะประมาณนั้นเป็นผลไม้รวมแล้วก็มีแบบน้ำเชื่อมความหวานหอมของของ
เออน้ำพันใช่แล้วใช่ใช่ประมาณนั้นเลยครับ วานิลา
น้ำเชื่อมวานิลา
มะม่วงของมารินาอ่าวานิลา
อืม อืม อือฮึ
ฮะ
นั่นแหละ
ใช่
อร่อยมากเลยครับตัวนี้